สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆค่ะ ใช้ริบบิ้นเบอร์ 2จำนวน 4 เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ 27 เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้ง 4 เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดให้ได้อยู่ที่ความยาว 8 เซนติเมตรครึ่งค่ะ พับได้แล้ววางลงไปค่ะ จับขึ้นมา 1 เส้นค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาเส้นที่ 2 ค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบน เอามาคล้องเส้นที่ 1 ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นที่ 3 ค่ะ เอามาคล้องเส้นที่ 2 ค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นสุดท้ายค่ะ จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายสอดผ่านช่องที่ 1 มาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ กางออกรวบปลายหางของเส้นที่ 3 ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ บีบกดทุกมุมเลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ เริ่มจากเส้นสีขาวให้พับกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกไปทางด้านซ้ายให้เราดึงออกมานะคะ เส้นที่สองคือเส้นนี้ค่ะ เส้นสีชมพูจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกไปทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นเราชี้ออกไปทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาคือเส้นนี้ค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาเส้นสีขาวนี้หลบมานะคะ ให้เราพับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นเราชี้ออกไปทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ครบทั้ง4เส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเริ่มจากเส้นสีชมพูค่ะ เอาสีขาวนี้หลบมาค่ะ เส้นสีชมพูที่เราทำให้ชี้มาทางขวาค่ะ เส้นแรกนะคะ ต่อมาเส้นสีชมพูแล้วต่อมาเป็นเส้นสีขาวพาดตามเส้นที่1ไปค่ะ เส้นที่2พาดตามไปนะคะ สีขาวเสร็จแล้วต่อไปเป็นสีชมพูด้านล่างค่ะ เส้นที่3นะคะ พาดตามเส้นที่2ไปค่ะ1 2 3แล้วนะคะ เส้นที่4ก็คือเส้นสีขาว เส้นสีขาวนะคะ ดึงลงมาด้านล่างอย่างนี้ค่ะ ต่อมาเส้นสีชมพูเป็นเส้นแรกดึงตามเส้นที่4มาค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่2ก็คือเส้นสีขาวดึงตามลงมาค่ะ เอาใหม่นะคะ จะได้ไม่งงนะ เส้นสีชมพูเส้นแรกค่ะ ให้พับเส้นริบบิ้นชี้มาทางขวา ต่อมาเส้นที่สองเส้นสีขาวพาดตามเส้นสีชมพูไปค่ะ เส้นสีขาวเสร็จแล้วต่อมาเป็นเส้นสีชมพูเส้นที่สาม พาดตามเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สามเสร็จแล้วเหลือเส้นที่สี่นะคะดึงลงมาค่ะ เส้นที่สี่เสร็จแล้วให้ดึงเส้นที่หนึ่งลงมา ดึงเส้นที่สองตามลงมาค่ะ เราจะทำเส้นที่อยู่ด้านบนสุด นะคะให้พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานที่กลีบดอกสีชมพูค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะ ได้หนึ่งกลีบดอกแล้วนะคะต่อมาเป็นกลีบดอกที่สองจับตั้งฐานริบบิ้น ขึ้นไปค่ะสีขาวนะคะ เอาสีขาวนี้หลบมา สีชมพูหลบตามมาค่ะ เส้นที่เราทำคือเส้นสีขาวให้พับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานที่กลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะ สองเส้นแล้วนะคะต่อมาเป็นเส้นที่สามเส้นสีชมพู เอาสีขาวนี้หลบมา ให้เราพับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานที่กลีบดอกสีชมพูค่ะ ปลายริบบิ้นเราจะทะลุออกมาด้านล่างค่ะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะเส้นสีขาว ให้พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานที่กลีบดอกสีขาวค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อมาเราจะดึงให้กลีบดอกกระชับค่ะ เริ่มจากเส้นสีขาวค่ะเราดึงสีขาวเป็นเส้นแรกนะคะ ก่อนที่จะดึงนะคะให้ดันกลีบดอกสีชมพูขึ้นแบบนี้แล้วดึงค่ะ เมื่อกี้นี้เราดึงสีขาวต่อไปเป็นสีชมพู ให้ดันกลีบดอกสีขาวขึ้นแล้วดึงออกมาค่ะ ต่อมาสีขาวค่ะ ให้ดันกลีบดอกสีชมพูขึ้นแล้วดึงออกมาค่ะ ต่อมาก็คือสีชมพูค่ะ ให้ดันกลีบดอกสีขาวขึ้นแล้วดึงออกมาค่ะ ค่อยๆดึงทีละเส้นเลยค่ะ เราดึงให้สวยงามนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราบีบกดทุกมุมค่ะ หลังจากนั้นให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ให้ครบทั้ง4ด้านนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ